ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้ เป็นวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง นะคะพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนาะค่ะเนาะ หลังจากที่เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางออกไปที่ เจ็ดสี่หกสองสามแปด นะคะ ตัวเลขแนวทางของ พ่อพรมเข้าบนล่าง ของคนสารคามเขา หกสอง ของแม่ป้อเขาสามแปด ส่วน ตัวเลขแนวทางของ สำนักอื่น สำนักอื่นเขาบ่น้อเดี๋ยวผมชมก่อน ของพ่อพรมนะเขาบนล่าง สำนักอื่น หลุดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาบ่เป็นหยัง หน่อยสำนักก็มีสำนักสองเข่าสองสามสำนักก็โอเคแล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคามก็ของแม่ปอเนาะค่ะเนาะ หลังจากเมื่อคืนนี้แม่ปอเพิ่นเข้าตัวรูดตัววิ่งที่สาม ตัวจับคู่เพิ่นเข้าสามแปดตรงๆนะคะ ส่วนอาจารย์สารคามหลุดเมื่อคืนนี้เนาะค่ะเนาะหลุด เอาเข้ากับไปต่อเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะไปต่อ ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคามกับแม่ปองวดต่อไปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไปดูด้วยกันเลยนะคะเอาใส่ละ โอ้นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดูด้วยกันเลย ตัวเลขแนวทางของ อาจารย์สารคาม วิ่งรูดที่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ดนะคะ เอ่อชุดจับคู่หกเก้า หกศูนย์ หกสาม เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม อันนี้เป็นตัวเลขแนวทางของอาจารย์สารคามเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นบอกว่าหกกับเจ็ด เน้นที่หก ตัวที่เพิ่นจับคู่ให้ก็เน้นหกเก้าหกศูนย์หกสามเนาะค่ะเนาะ ตัวรองลงมาก็คือหกไอ้เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสามตัวรองก็มีสิทธิ์ออกคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอาผลสิเป็นยังไงเข้าไปเมืองน้ำกันเนาะค่ะเนาะ ผลจะเป็นยังไงเดี๋ยววัน พรุ่งนี้เอ้ยวันจันทร์ นะคะ วันจันทร์เข้าไปลุ้นน้ำกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันจันทร์ไปลุ้นด้วยกันนะคะ โอ้เมื่อคืนนี่รุ่น คักกว่าสันล่างสำนักเขา หอดสามตัวท่านผู้ชมค่ะสองสามแปดตรงๆเลย เดี๋ยวมือวันจันทร์ มือวันจันทร์ ตามต่อเฮา ส่วนตัวเลขแนวทางของแม่ปอนะคะแม่ปอเมื่อคืนนี่เขาสามแปดตรงๆแฟนคลับ เอฟ ซี ก็สิล่าเรื่อง ล่าเรื่องเบิกบานอยู่ล่ะเพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นเขาเนาะ มืออื่นมือฮื้อวันที่ยี่สิบสี่ เพิ่นให้ตัวเลขแนวทางมาวิ่งรูดที่เก้ากับศูนย์นะคะ เก้ากับศูนย์ชุดจับคู่มีเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า วันจันทร์วันจันทร์มากมากเก่าเด้ ส่วนศูนย์นะคะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าเอา ผลสิเป็นจังใดเข้าไปเมืองกันเนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มานะคะศูนย์กับเก้า เก้ากับศูนย์เพิ่นบอกว่าเน้นที่เก้า เน้นที่เก้านะคะ ชุดจับคู่เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าอันนี้คือตัวเน้น ตัวรองลงมาก็คือศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า อันนี้เป็นตัวรองเนาะค่ะเนาะ เป็นตัวรอง เอาท่านผู้ชมพิจารณามือ ท่านผู้ชมพิจารณามือกันแล้วกันนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางที่ เพิ่นแม่นเติบอยู่เด้ อาจารย์สารคามก็ไม่ปอบ่ผู้หนึ่งเขากับผู้หนึ่งเขา สิเป็นจังซี่ตลอดมานะคะหลายท่านหลายคนก็สิบ่ได้สังเกตเห็นเพราะว่า เอ่อตัวเลขแนวทาง ตัวเลขแนวแนวทางเพิ่นเขาดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เขาดี แอดอาจจะบ่ได้เอามานำเสนอก็ได้ ประมาณว่าบ่ได้มาย้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็เลยบ่รู้จักว่า เอาเพิ่นออกตัวใดอิหยังประมาณนี้แต่ว่าเพิ่นเข้าดีอยู่ เอานี่ อันนี้คือหลักฐานเพิ่นเข้าสามแปดเมื่อคืนเนาะค่ะเนาะ เข้าสามแปดเมื่อคืน มื้อวันจันทร์ก็สิเข้าคือเก่าล่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันจันทร์แอดก็คิดว่าเพิ่นสิเข้าคือเก่า วันจันทร์ก็สิเข้าคือเก่าท่านผู้ชม ตามเพิ่นก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะสำหรับท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมแชร์ไปเด้อค่ะท่านผู้ชมเด้อแชร์ไป ให้พ่อแม่พี่น้องเฮาท่านอื่นได้มารู้จัก ช่องเจ๊นางนำโชคนำกันแน่เนาะค่ะเนาะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่ แชร์ไปที่ติดตาม ที่คอมเมนต์ มาให้กำลังใจนะคะขอกราบขอบพระคุณหลายๆ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาที่คอมเมนต์ที่ติดตามที่ เอ่อแชร์ออกไปนะคะ มีโชคกันทุกจันทร์พุธศุกร์นะคะ ส่วนรัฐบาลไทย รัฐบาลไทยที่ล็อกมันเข้าบนล่างนะเดี๋ยวแอดจะลงให้ น่าจะไม่เกินเย็นนี้นะคะน่าจะไม่เกินเย็นนี้ แล้วก็แอดมี ตัวเลขแนวทาง เด็ดๆมาฝากท่านผู้ชม ไม่เกินวันที่ยี่สิบห้า เด็ดคักอีหลีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะงวดเมื่อกี้นี่เพิ่นให้สามเจ็ดเจ็ดสามแค่นั้น เพิ่นให้สามเจ็ดเจ็ดสามแค่นั้น เป็นอาจารย์ของแอดนี่ล่ะ เลขมันสิเป็นจั่งซี้มาตลอด ไม่ไม่ได้เยอะหาง ตัวเดียวคือได้ก็ได้ไม่ได้ก็คือจบ แต่ถ้าเขาคือเขาแบบ บ่ได้บ่แว่เลย เที่ยวเจ็ดเจ็ดคือกัน ห้าแปดเจ็ดเจ็ดสามเจ็ด ย้อนหลังขึ้นไปอีกนะ สิเขาอู้เขาแบบ บ่ธรรมดาเลขเพิ่น เอาท่านผู้ชมก็ติดตาม กดติดตามไว้ก็แล้วกันเนาะค่ะเนาะกดติดตามกดแชร์ออกไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ติดตามกันขอกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกคนที่บ่ลืมกันที่บ่ทิ้งเจ๊นางเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนก็แล้วกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ